สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอการส่งออกผ้าไหมค่ะ
วิสัยทัศน์คือสร้างมูลค่านำพาธุรกิจผ้าไหม อนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย สร้างออกไคลสูงต่างแดน
พันธกิจ 1. สร้างมาตรฐานและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต 2. การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายและทันสมัย 3. การประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายโดยการเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวในจังหวัดทั่วทุกภูมิภาค และส่งออกไปต่างประเทศ 4. รักษาอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นให้สืบทอดไปอย่างยั่งยืน 5. บริหารจัดการกลุ่มอย่างเป็นระบบและโปร่งใส วัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในชุมชนมีรายได้เสริม เพื่อต้องการพัฒนาผลิตผ้าไหมให้มีความต้องการของตลาดในประเทศและต่างประเทศ รักษาส่งเสริมอัตลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น การสร้างรายได้แก่สมาชิกให้มียอดขายและกำไรจากการขายผ้า ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนมีรายได้เสริม 2. เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจของตลาดโลก 3. เพื่อเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย 4. เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้าน 5. เพื่อเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอันงดงามของประเทศไทยไปสู่ต่างประเทศ
โครงสร้างองค์การคณะกรรมการผู้จัดการประกอบด้วย 3 ฝ่าย 1. ฝ่ายการผลิตมี 2 แผนก คือ แผนกจัดซื้อผลิต แผนกคลังสินค้าขนส่ง 2. ฝ่ายการเงินประกอบด้วยแผนกบัญชี 3. ฝ่ายการตลาดประกอบด้วยแผนกการขายค่ะ
ค่ะสำหรับทำเลที่ตั้งนะคะอยู่เลขที่ 42 ซอยบางนาตราด ถนนบางนาตราด แขวงบางนา เขตบางนา จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะสำหรับเงินลงทุนนะคะ ในส่วนเงินลงทุน 60,000 บาท วัตถุดิบ 20,000 บาท ค่าก่อสร้างคลังสินค้า 200,000 บาท ด้านการตลาดอีก 20,000 บาท ด้านค่าจัดส่งอีก 15,000 บาท รวมเป็นทั้งสิ้นเป็น 315,000 บาท ส่วนเงินกู้ยืมทางบริษัทเราไม่มีการกู้ยืมค่ะ ขอบคุณค่ะ
จุดแข็ง 1. มีเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่น ลักษณะผ้าทอไหม เป็นสินค้าที่ผลิตในท้องถิ่น จึงทำให้มีลายและรูปแบบที่มีความเป็นเอกลักษณ์ 2. ปรับเปลี่ยนรูปแบบสินค้าให้มีหลากหลาย รวมถึงลักษณะการใช้ประโยชน์เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคอย่างควบคุม 3. มีปัจจัยในการผลิตสินค้างานฝีมือและมีวัสดุจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด 4. มีแหล่งผลิตที่สามารถควบคุมคุณภาพและสามารถกำหนดระยะเวลาในการผลิต 5. สินค้าผ้าไหมแท้ทอมือ จุดอ่อน 1. เป็นสินค้าที่มีสินค้าทดแทนเป็นจำนวนมาก 2. มาตรฐานสินค้าไม่สม่ำเสมอเช่นเดียวกันเนื่องจากเป็นสินค้าหัตถกรรม บางครั้งจึงทำให้มาตรฐานสินค้าที่ไม่สม่ำเสมอ เช่น สี คุณภาพ ผ้า เป็นต้น 3. ทำให้ไม่เหมาะสมกับความเป็นอยู่ของชาวต่างชาติชีวิตประจำวัน 4. ไม่สามารถผลิตได้จำนวนมาก เนื่องจากเป็นสินค้าที่ทำด้วยมือจึงต้องใช้เวลาในการผลิตค่อนข้างมาก จึงทำให้ไม่สามารถผลิตได้จำนวนมาก 5. มีต้นทุนเป็นค่าขนส่งสินค้าที่สูง ต้องอาศัยบริษัทขนส่งสินค้า ผู้จัดส่งสินค้า 6. ดูแลรักษายากเนื่องจากไหมโดยเฉพาะผ้าไหมทอมือ เป็นสินค้าที่ต้องใช้การดูแลรักษาอย่างดี ซึ่งชาวต่างชาติใช้วิธีการซักผ้าและรีดผ้าด้วยเครื่อง
โอกาส 1. ผู้ซื้อจากต่างประเทศต้องการสินค้าที่แปลกใหม่ ไม่สามารถหาได้ทั่วไปในตลาด ความนิยมวัสดุธรรมชาติมีแนวโน้มสูงขึ้น เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าไหม ใช้การย้อมสีธรรมชาติ เนื่องจากจะไม่ส่งผลกระทบต่อร่างกาย มีรูปแบบที่น่าสนใจและมีราคาที่เหมาะสม มีกลิ่นอายของความเป็นเอเชีย 2. ต่างประเทศนิยมใช้ผ้าไหมที่มีลักษณะเด่นเฉพาะตัว คือ ฝีมือประณีต มีลวดลาย สีสันงดงาม และมีคุณภาพตรงกับความต้องการและรสนิยม กล่าวคือ ผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติราคาไม่สูงเกินไป 3. ผ้าไหมไทยมีเอกลักษณ์และเป็นที่ชื่นชมในระดับนานาชาติ ทำให้ผลผลิตจากอุตสาหกรรมไหมยังมีโอกาสอีกมากในตลาดทั้งภายในและภายนอกประเทศค่ะ อุปสรรค 1. การแข่งขันในตลาดต่างประเท มีสูงมากในตลาดโลก มีสินค้าหลากหลายที่เสนอให้กับลูกค้าทั้งในเรื่องรูปแบบราคา คุณภาพ ดังนั้นสินค้าจากไทยรูปแบบเดิมๆจะไม่สามารถครองตลาดได้อีกต่อไป 2. ประเทศคู่แข่งมีค่าแรงถูกกว่าและมีวัตถุดิบหลากหลายกว่า 3. ปริมาณเส้นไหมที่มีอยู่ในประเทศไม่เพียงพอกับความต้องการ ต้องมีการนำเข้าทำให้มีต้นทุนใน ส่วนของวัตถุดิบสูงขึ้น 4. มีคู่แข่งในตลาดค่อนข้างมาก ทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือก 5. สินค้าง่ายต่อการลอกเลียนแบบ ต้องสร้างจุดเด่นของสินค้าที่แตกต่าง เพื่อให้ผู้บริโภคจดจำในตราสินค้าได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ